สวัสดีครับ วันนี้ก็มา นั่งวิเคราะห์ไฟล์เล่นๆนะครับ อยู่กับที่ไม่ได้ครับ คู่แข่งเยอะ ครับผม MOS Remap ชื่อนี้เสียไม่ได้ มีคนได้กล่าวไว้ครับผม ฉะนั้นเราก็ควรจะอยู่ เฉยๆไม่ได้ เราก็ต้อง มาศึกษา หาครับหา หาไปเรื่อยๆครับ หาไป นั่งดูไฟล์ไปดูดู ดูดูแล้วก็คิดแล้วก็วิเคราะห์ วิเคราะห์แล้วเราก็ต้อง ลงมือทำครับผม เสร็จแล้วก็ไม่มีรถร้องเราก็ร้องแม่งรถตัวเองนี่แหละ รถตัวเองพังก็รถลูกค้าก็พังอ่ะ โอเคครับ เดี๋ยวถ่ายให้ดูแค่นี้พอ เดี๋ยว สูตรผมมันจะรั่วไหลครับ แต่ขนาดนี้มันก็คงอาจจะมีรั่วไปแล้วล่ะครับ สูตรบ้านๆตามสไตล์ช่างมอสครับผม โอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนครับ